คืนนี้พี่ว่าพี่ฝัน ฝันแบบ นั่นด้วยแหละ
อะไรอะไรด้วยแหละ
ต้องต้องฝันแบบ
ต้องฝันดีแน่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องฝันดีแน่เลย
เอ้ย ฝันดีต้องฝันถึงผมนะ
เออ พี่ไม่เคย เจอคนอะไรที่น่ารักขนาดนี้ แล้วเพื่อนเขาจะเล่นไหมนี่
เพื่อนเขาไปเล่นกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ไม่คนนี้เขาจะเล่นไหมทำไมเขาไม่กดเกมอ่ะ
เล่นด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อเบอร์ไหนพูดนะน่ารักจัง
เบอร์สองครับ
เบอร์สองอ่ะโอ้โห
โอ้โห
เสียงหล่อขนาดนี้คนน่าจะไม่ธรรมดานะเนี่ย
เฮ้ยชมเสียงหล่อได้ไงเขินนะ เดี๋ยวเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่นี่แฟนกันปะน่ะ
ไม่ ก็ดูชื่อ
ไม่หรอ ฟ้ากับเบอร์หนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อปอนครับ ก็
เดี๋ยวปอนอายุเท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้าแล้วฟ้า
ยี่สิบเก้าเขายี่สิบเก้า
หืม แล้วแล้วฟ้า
ก็ประมาณประมาณกันนั่นแหละ
ประมาณกันอะไรเท่าไหร่อ่ะ
เอาพี่เขายี่สิบเก้าไงก็ประมาณเดียวกันนั่นแหละ
อืม โอเคโอเค
เอาเอาก็ประมาณนี่แปดที่แปดเออ
อ๋อโอเคเฮ้ยเป็นพี่นี่อุ้ยต้องเรียกพี่ปอนกับพี่ฟ้า
แล้วเรา ที่พูดติด
อายุสิบแปดครับ
อ๋อสิบแปดพอดีเลย
หืมพอดีอะไรอ่ะ
อ๋อพอดี <laughs> น่ารักน่ารักไง
อ๋อน่ารักเฮ้ยเขินอ่ะ
ก็น่ารักจริงๆเนาะ
อืม น่ารักแล้วจะไม่ลองรักหน่อยเหรอ
เออก็
หยอก พี่ปอนกับพี่ฟ้าคือรู้จักกันในชีวิตจริงใช่ไหม
ไม่
ไม่
เจอกันในเกมเหรอ
กัน
ใช่
โอ้ แล้วพี่ปอนอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
อยู่ชุมพรครับ
เออมีเหรียญไหมขอเหรียญหน่อย
มีมีครับพี่ฟ้ามาเอาเลยนี่มีเท่าไหร่ให้หมด
เอาใจได้ปะเอาหมดเลยอะเออ
หืม บ้าหรือเปล่า แล้วพี่ฟ้าอ่าอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
อยู่แถวนครพนมเนี่ยลูกครึ่ง
นครพนม ทำไมเพื่อนเพื่อนเรานิ่ง
เป็นไง อ๋อเขา เป็นโรคซึมเศร้ามั้ง
เอ้าพี่ฟ้าก็อย่าพูดงั้นดี
แต่ว่าเขาเป็นอะไรทำไมเขาไม่วิ่ง
เขาอาจจะเจ็บขาหรือเปล่าเฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเป็นพยาบาลให้
เฮ้ย แต่ว่าแต่ว่าพี่ฟ้าไม่ต้องไปเป็นพยาบาลหรอก
เป็นอะไรอะ
เพราะว่าเป็นพยาบาลน่ะได้ดูแลคนไข้แต่พี่ฟ้าต้องเป็นคนที่ใช่จะได้มาดูแลผม
โอ้ก็นอนไม่หลับแน่คืนนี้ดูตก
อ้าวนอนไม่หลับเฉยเฮ้ยไม่ใช่จะหลับฝันดีเหรอ
ก็ก็คำคมมันแบบนี้นะเออก็ต้องนอนคิดบ้างเป็นธรรมดาเออ อ้าว
ที่พี่มีตัวนะ
เฮ้ย พี่รอผมก่อนพี่ปอน
อยากรู้
พี่พี่ปอนพี่ปอนมีแฟนยังอ่ะ
มีคนคุยครับ
อ๋อยังคุยอยู่
โอ้ยแบกพี่หน่อยนะพี่เล่นไม่เป็นนะครับ
โอ้ยพี่ฟ้าเนี่ยโคตรตึงบอกเลยเนี่ย
ตึงอะไร
เป็นจัด
หมายถึงหูตึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปอนโดน
ความสวยบางตา
ยิงอยู่พี่ปอนอุ้ยตึงนะ
โปรดโลก
มีไอวอลไหมเพื่อนอุ้ยโคโน่ก็ได้เจ็ดแปด
นี่ไงมันเข้าบ้านมันอยู่ในบ้านอ่ะ
อยู่ไหนครับ
นี่มันอยู่ในบ้านล้างนี่บ้านนี้
บะเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
มีตัวนะระวังนะ
มันมีตี้ไหมอ่ะผมจะอ้อมไปเลย
น่าจะไม่มีนะ
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะติดพิษดีครับ
ระวัง
พี่มันมี มันมีครับพี่ตรงไอวอลนั้นไอวอลมันบาดสีเขียว
มันย่อให้ฟ้ามันปัดกระทะแล้วมันก็ย่อ
มันย่อให้มันไม่น่าจะย่อนะ
ไปไหนแล้วนะ
ขวามือ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่
แล้วเมื่อกี้กด skill ผู้ไม้ไม่ติดเฉย เฮ้ยพี่แปะดะอะอะ
เอาดิ ก่อน
มันเจ็บมันเจ็บพี่เจ็บพี่
เจ็บหนักอยู่
สวย อย่างตึงอะครับคนเนี้ยพี่ปอนตัวแบกนี่หว่า ใครขี่รถวะ เจอละเจอละเจอละ เฮ้ย กำแพงกำแพง กำแพงกำแพงเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่สวย
บี้เลยบี้
แล้วแบบว่าพี่ฟ้านี่ทำงานอะไรนี่
ไม่พี่ไม่ได้ทำงานที่ในช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้โควิดเหรอ
ใช่อยู่เฉย
แล้วพี่ปอนอ่ะ
ไม่ได้ทำเหมือนกันครับ
ไม่ได้ทำเพราะโควิดแล้วแล้วถ้าไม่ไม่โควิดอ่ะ
ที่เป็นช่างไฟ
เฮ้ย พี่ปอนเป็นช่างไฟ
ยังไง
แต่แต่พี่
ตัวมีตัว
อ่ะอ่ะ ยิงโยยิงโย
บ้านไม้บ้านไม้ตัวหนึ่ง
โอ้โหกำลังจะอันนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นขาเห็นขาเบ้เห็นขาพี่อู้ ขาเนียนขาเนียนสวยเลย
อายยัง
อ่าอีกตัวครับพี่
บ้านซ้ายมีตัวหนึ่งนะบ้านซ้ายมีตัวนะเห็นตัวมาร์กหรือเปล่า
เห็นครับเดี๋ยวผมอ้อมไป เอาแล้วเอาแล้ว สวย
พี่ยังไม่ได้ยิงใครเลย
โอ้ยพี่ฟ้าเนี่ยอยู่นิ่งๆก็พอแล้ว ไม่จะบอกว่าพี่ปอนอ่ะเป็นช่างไฟฟ้าแต่พี่ฟ้าเนี่ยช่างน่ารักเหลือเกิน
อืม
ใช่ อ้ายขอนอนสักแป๊บเออ
อ้าวขอนอน
ไปไม่เป็นละ
อย่าเพิ่งนอนมาช่วยกันเล่นก่อน
นี่ไงนอนตรงนี้ไงเนาะ
มานอนในใจผมก็ได้
ใช่ไง
อ้าว
อืม
อ้าว อ้าว พูดแบบนี้ก็สวย
เป็นม้าใครนะเมื่อกี้ตัวผู้หญิงนะ
เฮ้ยพี่ปอน
ครับว่า
ข้างบนมี เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรวงบีบเดี๋ยวมันมา
ตรงก้อนหินใช่ไหม
ใช่ครับ เฮ้ยจอดเก่งจังวะ
ไหนวะ
พี่ปอนผมจะแตกพี่ปอน
ที่ส่งไม่เห็นอะ ไม่เห็นเราเจอตรงเนี้ย
อย่าพึ่ง ก้อนหินไหนซ้ายขวาพี่ไม่เห็นนะตอนนี้มองไม่เห็นเลย
นี่ติดพิษตายไปดิติดพิษตายไปดิพี่ปอนไม่ติดพิษแต่โอเค เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวแล้วเหรอเฮ้ยหมดแล้วเอ้า เอ้าอะไรเนี่ย
เอ้า มันไปหมด อ้าวชายจะนอนกี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้เขาชื่ออะไรพี่ชายเหรอ
โอโทชื่อไหน
ชื่อนาย
ครับ
คืนนี้พี่ว่าพี่ฝัน ฝันแบบ นั่นด้วยแหละ
อะไรอะไรด้วยแหละ
ต้องต้องฝันแบบ
ต้องฝันดีแน่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องฝันดีแน่เลย
เอ้ย ฝันดีต้องฝันถึงผมนะ
เออ พี่ไม่เคย เจอคนอะไรที่น่ารักขนาดนี้
เฮ้ยบ้าเปล่าเนี่ยพูดเกินไป
เออ ไม่ได้บ้าพูดจริง
โอเค ใช่ขอโทษ
นี่ขอคิวก่อนละกัน เฮ้ยใครทำพี่นายวะ เกิน มันก็กล้าเกิน อ่าเจอเจอพี่นายได้ไงเนี่ย
ไม่เหลือตามมาเลยสองตัว
ฮะ
ตายอยู่ไอ้สอง
แปลแปลให้หน่อย
ไม่รู้
<laughs> พี่พี่นายมารู้จักพี่ฟ้ากับพี่ปอนได้ไง
อืมพี่พี่ไม่รู้จัก
อ้าว
อ่ะ
พี่รู้จักคนเดียว
<laughs> อะไรวะ
น่าจะเพื่อนฟ้ามั้ง
อ๋อเพื่อนฟ้าเหรอ
พี่เอง
เอ๊ะ
เป็นอะไร
พี่พี่นายมีแฟนยัง
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่าโอเคอ่ะ แล้วเมื่อไหร่พี่นายจะมีอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เอาพี่นายไม่เอาเลย
ใช่ไม่เอาเลย
พี่ตามจีบเขามาตั้งนานแล้วเนี่ยเขายังไม่สนใจเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ย พี่ฟ้าตามจีบพี่นายมาตั้งนานว่ะ โอ้เศร้าเลยผมนี่อกหักเลยอ่ะ
เขายังไม่สนใจ
พี่ปอนนอนกี่โมงเนี่ยพี่ปอน
ไม่รู้เหมือนกันครับที่เล่นเรื่อย
โอ้พี่ปอนนอนนอนดึกไม่ดีนะพี่ปอน
แรกๆพี่ก็แบบว่า
มันเสียสุขภาพรู้ไหมพี่ปอน
พี่ว่าตอนนี้ไม่ได้ดึก
ๆครับ
เออเนี่ยผมเป็นห่วงพี่ปอนนั่นเนี่ยกลัวพี่ปอนแบบไม่สบาย เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยพี่พี่บอลไม่เป็นไร
ครับ ตัวเลย
พี่ปอนไม่เป็นไรอะไรนะล้มแล้วนะ ผมบอกเราให้นอนเร็วไงพี่ปอนวูบทำไม
โอ้ยไปคู่
เอาล่ะ
โดนวิกเตอร์เลย
ไปคู่
สวยละ
หืมหืมหืมไปไหนวะ เฮ้ยมันไม่ล้มได้ไงอ่ะเฮ้ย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 
เอา
ไปคู่
เฮ้ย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 
เอ้ยดูพี่เอาอะไรไปสู้มันอ่ะ
ปืนไงปืน
ปืน
ไปคู่นะ
ปืนคู่เราก็มีเห็นไหม นั่นแหละ อันนั้นน่ะคิดคู่แต่ผมอ่ะคิดถึงยูนะรู้เปล่า
ไม่รู้ มุกน้องเยอะเกินแต่พี่ไม่ได้คิว damage ก็ไม่ขึ้นเนี่ย แต่ว่าพี่ไม่มีแบบ
พี่ฟ้าอย่ามาโทษผมเด้พี่ฟ้าไม่ได้คิวเองนี่ ม็อบหนึ่งตัว
ไม่ได้โทษ
พี่ฟ้าไปซ้ำให้หน่อยพี่ฟ้าซ้ำเด้
ไม่ได้โทษ โทษดีโทษดี พี่โทษน้องก็ได้เพราะว่าน้องมันน่ารักเกินไงพี่ไม่มี
เฮ้ยพี่ฟ้าอย่าพูด
พี่เล่นไม่ได้เพราะว่า คน
เฮ้ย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 
ปากหวานเนี่ย
เป็นไร ครับ
เออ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 
ข้างหลังพี่มาช่วยหน่อย
เดี๋ยวออกจากวงนะมันจะเพิ่มเลือดให้ไม่ต้องออกจากวงนะ
เออสองตัวอยู่ข้างหลังครับ มีตัวหนึ่งอ้อมไปตรงแถวกลางอ่ะ
อ้าวมันเล่นอะไรทำไมปืนนั่นต้น
โดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย
อยู่ไหนอะสองตัว
ตัวตัวหนึ่งอยู่ไอวอลครับอีกตัวหนึ่งอยู่แถวแถวเออนั่นแหละมันอ้อมไปอยู่
อืม โอ้พี่ยิงไม่เจออ่ะเออ
เออ พี่พี่ฟ้านี่เป็นคนอีสานป่ะเนี่ย
ใช่
เอา เป็นคนอีสานก็บอกเนาะ
แต่ว่าหูแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้โห ปั๊มยาอย่างใหญ่เลยปั๊มยาปั๊มยาเลย
ครับ ทีละคนก็ได้ลูกพี่ ปึ๊บ
เอา
โอ้ พี่จะอยู่ตรงนี้นะพี่คอยดูห่าง
เอาทำไมพี่ไม่มาอยู่ข้างผมอ่ะ
ๆก็น้องจะลำบากไงดูแลพี่เออพี่อยู่ห่างๆดีกว่า
โอ้ยสบายสบายอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสองสองพี่สองซ้ายสอง
โอ้ยิงไงตอนนี้จะตายแล้ว ฟ้าฟ้ามันยิงให้เลย
นี่
ล่วงไปดิ
ขวามือไอ้วอแดงอะขวาเห็นไหมขวามือไอ้วอแดงเห็นหรือเปล่าฟ้า
กระสุนหมด
แต่ตอนแรก
พี่ฟ้าไปทางขวาเดี๋ยวผมไปทางซ้าย เฮ้ย เก่งจัดจัด
เก็บซี่ว่าเก็บซี่ว่า เอาตายหมดแล้วเหรอ
เอ้าตายหมดแล้วเหรอ
เขายังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้
โอ้ยจะตายอยู่แล้วขาดอีกอีกขาดอีกอีก
นี่ตายยัง หืม เสานู้นปะวะ เอาวางหัวแตก
ำฝั่งนั้นนะมันจะคานลงให้เพื่อนมันชุบอ่ะยิงหน่อยยิงหน่อย
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
มันยังไม่ตายนะมันน่าจะลงให้เพื่อนมันชุบอ่ะ หลังคา
ข้างหลังวีฟ้า
เอ้า
โอ้โห ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ดีนะคะอืม เขาบอกว่ารับเพื่อนพี่หน่อย
อะไรพี่ฟ้าโอ้ยเพื่อนมันเต็ม
โอเคครับ
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย